สวัสดีค่ะ พ่อกับสาวอยู่เด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ค่ะมื้อนี้สาวอยู่กับบ่าวกบเอาผึ้งนะคะพี่น้องค่ะ บ่าวกบกำลังสิขึ้นเอาผึ้งเด้อค่ะพี่น้อง มารับมาชมกับสาวอยู่เด้อค่ะ มาลุ้นนำกันเนาะว่าผึ้งที่บ่าวกบเอาจะฮังใหญ่บ่ค่ะพี่น้อง ไปจ้า พี่น้อง วันนี้บ่าวกบกับสาวอยู่มาเอาผึ้งเด้อค่ะพี่น้อง ประมาณ6 โมง กว่าๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่าวกบกำลังขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง ทรงจะมืดนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า6 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ อาจสิภาพอาจสิ มืดนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะบ่าวกบ กำลังจะเอาผึ้งนะคะพี่น้อง ลมมา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ฮังใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่าวกบเอาผึ้งบ่ค่ะพี่น้อง ภาพทรงมืดเด้อค่ะ 6 โมงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ฮังใหญ่เติบเด้อค่ะพี่น้อง เหมือนพายุจะเข้าเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้โคราชค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่าวกบเอาผึ้งแล้วเด้อค่ะ ดูดูค่ะพี่น้อง มารับมาชมกับสาวอยู่เด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะพี่น้อง ฝาก ช่อง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง ช่องเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องกำลัง เติบโตค่ะพี่น้อง นี่น่ะ ดูบ่าวกบ อู้ รังยังใหญ่เลย พี่น้อง สูงนิดนึงเด้อค่ะ กะบ่ ถือว่าน่ากลัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็มาจุดไฮ่นาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลักษณะที่บ่าวอยู่ โอ้ บ่าวกบกับบ่าว สาวอยู่มาเอาผึ้งเด้อค่ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วเนาะ ทุกมื้อนี้ <laughs> ค่ะ เพิ่นจุดข้างนาเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่แย่มดแดงเห็นก็เลยให้บ่าวกบมาเอาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ ฮังใหญ่เติบเด้อค่ะพี่น้อง ปีนี้ผึ้งหลายเด้อค่ะ เดือน 5 นี่ สิเข้าเดือน 6 แล้วค่ะพี่น้อง บ่าวกบก็ เลยพามาเอาค่ำเนาะ ข้าจะไปฉีดยาอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง มันล่างยังพี่กบ เกือบล่างบ่าวกบว่าพี่น้อง แม่มันหลายเติบ ล่างงามงามเด้อค่ะ บ่าวกบว่าเกือบแล้ว แล้วก็จะไปลุ่นอีกอยู่หน้าห้างหนึ่งเด้อค่ะบ่าวกบเห็นหน้ากระท่อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดูตอนบ่าวกบลงเด้อจะก็ลงแบบไหนพี่น้องอยู่สูงเติบเด้อค่ะ ก็ถือว่า บ่สูงแห้งปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นจุดข้างหน้าเพิ่น6 โมงก็มืดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ฝนจะมาได้ข่าวว่าพายุจะมาแล้วค่ะพี่น้อง สาวอยู่รับผึ่งจากบ่าวกบก่อนเด้อค่ะ มันล่างนี่พี่กบ ติดเครือวะ ติดเครือบ่าวกบว่าติดเครือ โอ้สิล่างจริงๆ ติดเครือ มา ปล่อย ได้แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ รังงามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง โอ้โห มีน้ำไหลเด้อค่ะพี่น้อง โอ้โหรังอย่างงามเลยค่ะพี่น้อง สวยค่ะพี่น้อง สาวอยู่มาเยมันแดงค่ะก็เห็นก็เลยผ้าบาวกบมาเอาเด้อค่ะพี่น้อง รังงามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอารังที่สองค่ะอยู่หน้ากระท่อมเด้อค่ะพี่น้อง ดูค่ะ พี่น้อง ล่างสวยเด้อค่ะอู้ เอากูว่าไก่สิล่างแล้วค่ะก็พอมีน้ำหลายเติบเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่งเดือนหา น้ำหลายเด้อ เดี๋ยวเราจะไปเอารังที่สองเด้อค่ะอยู่หน้ากระท่อมเด้อค่ะพี่น้อง
นี่สวย
สวยเนาะ งามดีว่ะรังนี้เนาะพี่กบ น้ำมันสีหลายเนาะ
เต็ม
ติ๋มค่ะพี่น้อง เพื่อนกระสาวอยู่ค่ะพี่น้องอยากบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเอารังที่สองเนาะ เดินไป
มืดก่อน
บ่าวกบกำลังจะเอาผึ่งห้างที่สองเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ตั้งไกลหรอก
อยู่หน้ากระท่อมเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่เอาอยู่นาค่ะพี่น้องสอง
รอบที่แล้วเอาสองลังแล้ว
จ้า บ่าวกบมาฉีดยาอ้อยเห็นอีกห้างหนึ่งค่ะมื้อนี้ก็เลยพากันมาเอาเด้อค่ะพี่น้อง หน้ากระท่อมค่ะ มาฉีดยาอ้อยเด้อค่ะอ้อยก็งาม ฝนกำลังจะมาค่ะพี่น้อง ช่วงนี้6 โมงกว่าๆเด้อค่ะ ภาพอาจจะมืดนิดนึงค่ะพี่น้อง เอากบขึ้นเอาอีกแล้ว ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง อันนี้บ่าวกบสิเอาเพิงห้างที่สองเด้อค่ะพี่น้องที่เห็นไว้อยู่หน้าค่ะพี่น้อง ก็มาจนมืดเนาะค่ะเพิ่นกะบ่ว่างเนาะฉีดยาอ้อยเจ้าของมันมือค่ะพี่น้อง ห้างใหญ่บ่ห้างนี้ นี่พี่กบ อยู่ตรงไหน ติดบ่ไฟ ลักษณะบ่าวกบเอาบวบเด้อค่ะพี่น้องจุดกับไฟค่ะล้นๆค่ะพี่น้อง ติดบ่พี่กบ หมาจนมืดแล้วเนาะพี่น้อง ภาพอาจจะดำนิดนึงเด้อค่ะพี่น้องมัวมัว ติดว่าพี่กบ กระทบสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้องฮะ ลมแรงบากูว่า จุดบัวบ่ติดนี่ ต้องบังก่อนเนาะ บากูว่าจุดไฟบ่ติดลมมันแรงค่ะพี่น้อง ฝนจะมาแล้ว บ่าวกบเอา อยู่สูงเลยค่ะพี่น้อง มืดแล้วค่ะพี่น้อง จะทุ่มนึงแล้ว บ่าวกบเอาเพิงแล้วเด้อค่ะ ห้างไงบ่พี่กบ ขึ้นยังสูงเลยค่ะพี่น้อง ภาพมืด ค่ะเห็นบ่ค่ะนั่นน่ะ บ่าวกบลงมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มืดแล้ว โอ้ห่างหน่อยเถอะ
น้อยเลยกี่ล่างคือกันน่ะขึ้นมาดีๆเถอะ
หนอ มืดแล้วมืดแล้ว ลังหน่อยงามเด้อค่ะพี่น้องคือกัน งามคือกันเนาะ
จบคลิปสองครั้งหุ่นน่ะทีเดียว
เดี๋ยว พี่น้องเบิ่งก่อนยังไม่ได้เห็นเนาะค่ะสิบ่าวกบลงมาเด้อค่ะพี่น้อง เอามีแล้วยังไปยัง ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง ห้างงามมีเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยทรงมืดเลยนะพี่น้องมืดแล้วเด้อค่ะพี่น้องสิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ อ๋อ สายอยู่กระแดเพิงมากลับบ้านถึงบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งภาพชัดๆเนาะพี่กบ ค่ะพี่น้องให้ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ยังงามเด้อค่ะพี่น้อง
ลายวงรีใช่ไหมสวยๆ
สาวอยู่ก็ขอจบคลิป เอาเผิงเด้อค่ะอาจจะภาพมืดนิดนึงเพราะอยู่หน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ